สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละออนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า หกสิบสอง นะคะ อ่ะ มาดูเส้นเส้นตรง โอ อาร์ กัน เส้นตรง โอ อาร์ เนี่ย เป็นเส้นตรงตัด เอ่อ เป็นเส้นตัดขวาง ตัดระหว่างเส้นตรง เอ็ม เอ็น กับเส้นตรง โอ พี ที่จุด A และก็จุด B ทีนี้เรามาดูกันว่า มุมที่อยู่บนข้างเดียวของเส้นตัดขวางนักเรียนเห็นไหม สีฟ้า โซนสีฟ้าเนี่ยก็คือฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกว่ามุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ก็มีอะไร ด้านขวาก็คือมีมุมหนึ่ง เขาจะใส่หมวกให้ มีมุมหนึ่ง มุมสี่ และก็มุมห้า มุมแปด เขาเรียกว่าอยู่บนข้างเดียวกัน อ่ะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งคืออะไรล่ะที่อยู่ข้างเดียวกันก็คือมีมุมสอง มุมสาม แล้วก็มุมหก มุมเจ็ด สอง แล้วก็สาม แล้วก็หก แล้วก็เจ็ด ตัวนี้เขาเรียกว่า มุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง นักเรียนเห็นไหม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า แปด คือฝั่งด้านนี้ กับ สอง สาม หก เจ็ด เป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ถ้าอยู่ข้างเดียวกันก็คือสีน้ำเงินกับสีแดง แต่ถ้าอยู่คนละฟากเลยก็คือเหมือนตรงข้ามกัน อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองดูรูปต่อไปกัน เส้นตรงกขเป็นเส้นตัดขวางที่ตัดระหว่างส่วนของเส้นตรงชซและก็นทที่จุดมมะและยอยักษ์ นักเรียนเห็นสีแดงปะ เห็นสีแดงไหม มุมตัวเนี้ย อันเนี้ยมุมตัวเนี้ยเขาเรียกว่ามุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง สีแดงกับสีแดง ถ้าสีน้ำเงินก็คืออะไร มุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็มีสองชุด ชุดสีแดงกับชุดสีน้ำเงิน อ่ะ หนึ่ง สอง ห้า หก คือมุมที่อยู่บนข้างเดียวของเส้นตัดขวาง ชุดสีน้ำเงินคือ สี่ สาม แปด เจ็ด ก็คืออยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะ อันนี้มันแค่แบ่งข้าง มันง่าย เดี๋ยวลองทำดูกัน